สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเอ้ยเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยวันนี้ครับ เหรียญสิบบาทนะครับไม่ใช่หนึ่งบาทครับเมื่อกี้พูดผิดครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับสวยงามประการนะครับแบบนี้ครับ หายากพอสมควรนะครับท่าน แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างครับที่ยังไม่ได้ทำการล้างเพราะว่าได้มาวันนี้ กลัวประวัติศาสตร์จะหายไปซะก่อนก็เลยเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ชมครับท่าน แบบนี้สวยงามอาการนะครับเนี่ย โดยเฉพาะบรมรูปของท่านเห็นคมชัดเจ๋วมากครับ หายากมากนะครับที่ได้เจอ บรมรูปองค์ท่านที่สวยงามชัดเจ๋วแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับคุณจะเจอได้ บางวันนี่หาเจอแน่ละครับท่านไม่ว่าเหรียญสิบบาทพระเสรีจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่เละเทะไปหมดครับที่เจอครับแต่เหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับได้มาวันนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ มาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย สองสีตัวติดนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับท่าน นี่ครับส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยทางเอาการนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมพระเศียรเรียกเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วมากก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นนะครับท่าน ไม่คิดอะไรมากครับแบบนี้โอเคครับสบายสบายครับ ถ้าคิดจะเก็บเหรียญมันต้องดูแบบ อยู่สองจุดแค่นั้นแหละครับเอ้ยสองสามจุดสิครับ ตัวหนังสือชัดเจนไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังบรมรูปพงษ์ท่านก็ชัดโอเคมากครับท่านแล้วก็ วัดอรุณคงคมชัดเจ๋วแบบนี้ครับนี่แหละครับสามจุดแค่นี้ก็จบแล้วครับ สวยงามมากนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่า จะมีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน ไม่มากมายเลยครับการสึกหรอนี้มีแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับเห็น เห็นชัดเจนไหมเห็นครับนี่ครับ การสึกหรอนั้นมีแน่นอนครับท่านขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้ แต่เท่าที่ดูนี่ครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยครับท่านมีเฉพาะขอบเฟืองที่ สึกหรอไปนิดหนึ่งครับท่าน นี่ครับ ขอบเฟืองสำหรับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับแล้วก็อักษรเบรลครับนี่ สำหรับอักษรสอนเบลนี่สี่ตัวนะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี้นะครับ สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสองห้าสี่แปดเนี่ยนี่เป็นเหรียญที่ห้าสิบ ห้าสิบหกแล้วครับสำหรับปีสองห้าสี่แปดเนี่ยที่ผมได้ครับ นับ ก่อนหน้านั้นห้าสิบห้าเหรียญนี้ห้าสิบหกแล้วนะครับ สำหรับปีสี่แปดนี่ครับหามาเจ็ดแปดปีครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปีสองห้าสี่แปดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับยังอุตส่าห์ให้ถึงแปดสิบบาทครับท่าน แปดสิบบาทนะครับทั้งๆที่ จำนวนการผลิตเยอะมากครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยยังให้แปดสิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่ละยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ